สวัสดีค่ะ มากับช่องน้องเจนนี่เจจีอาลูกค่ะ วันนี้น้องเจนนี่จะมา
มาอะไร
มาม่าเผ็ดเกาหลี
นี่เหรอแบบนี้เหรอ นี่เราไปหาซื้อได้ตาม โอเค มันเป็นติดเซ็นเซอร์นะครับ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เอาใครจะได้กินหนึ่งสองสาม
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ว้ายใครชนะได้กิน โอ้โห เป็นไง
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
สบาย
นี่คืออะไร มาม่าอะไรนะ
มาม่าเผ็ดเกาหลี
มาม่าเผ็ดเกาหลี โอเคครับผม มาลองชิมกันนะครับ ทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ตาม
เซเว่นอีเลฟเว่น
วายโฆษณาต้องเข้าแล้วแหละเซเว่นต้องเข้าแล้วแหละโฆษณาเข้ามาติดตามเลยนะครับผมมาเป็นสปอนเซอร์ให้ช่อง YouTube บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวด้วยนะครับ กิน กิน ใครกิน
หนู
เอาก็หนูก็กิน
กินแล้วหนูกินแล้ว
พ่อกินก็หมดเลยนะพ่อชิมขอชิมหน่อยนะ
ถ้าเผ็ดไหม
น้ำเย็นๆครับพี่น้องเผ็ดจริงๆ เผ็ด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 
มา
สำหรับหนูๆนะครับผมที่กินเผ็ดไม่ได้นะครับ ไม่ควรกินเลยนะครับเพราะว่ามันเผ็ดมากครับขนาดผู้ใหญ่ยังเผ็ดเผ็ดจริงครับ เอากินเลยกินเลยไม่ต้องเป่าหรอก
ไม่
อ่ะไป
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เย้
กินดิ
เอาคนแพ้ก็กินดิ
กินคำใหญ่ๆเลย
เออครับแล้วแต่
คนแพ้ก็ต้องกินก่อน
เดี๋ยวแซ่บแล้วเผ็ด
คนชนะกินก่อนใช่เหรอ กินแล้ว
เผ็ดจริง
กินแล้ว
ให้บ่าวนิพลกินนะ เผ็ดมาก เผ็ดอีหลีครับพี่น้องไม่ใช่พูดเล่นนะเออมันเผ็ดจริงๆ 45 บาทนะใช่
เด็กเล็กห้ามเล่นนะ เด็กเล็กห้ามกินเผ็ดแน่
ขนาดใส่นิดเดียวเนี่ย
เผ็ดเลย มา
กินเลยไม่ต้องเป่าเออ
ให้พี่ออก
อร่อย เป็นไงครับ
ดำมาก มันไม่ได้เผ็ดนะหิวน้ำ
เออ เอา เผ็ดจริงครับน้อง ห้ามร้องไห้นะครับ เผ็ด หาซื้อได้ครับผม ตามร้านสะดวกซื้อนะครับผม กล่องละ 45 บาท โคตรเผ็ดเลยครับ FC ครับผม ต้องลองนะครับ FC ทุกคนต้องลอง ถ้าใครไม่ลองก็ต้องไปซื้อมาลองครับผม เผ็ดจริง เผ็ดจริง เผ็ดจังครับ นี่คือมาม่าเผ็ด อร่อย อร่อยแต่เผ็ดครับ FC ครับผม
ไม่ไหวแล้ว
นะ ไหวไหมครับ ไม่ไหวแล้วครับผม เป็นไงครับ เผ็ด ซู่ซ่า อู้ กินน้ำนะครับ อุ้ย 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 ไหวไหมเนาะ
แสบ
ห้ามร้องไห้นะ ถ้าไม่ไหวก็พอ อย่าไปฝืน มันเผ็ดจริงครับ FC ครับ พอไหม ไหวไหม ไม่ไหวแล้ว ไปเติมน้ำก่อนไป น้ำมาเติมให้บ่าวนิพนธ์ด้วยไป บ่าวนิพนธ์ก็จะกินเอง เผ็ดมากเลย เผ็ดจริงครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ หนูๆ ห้ามลองนะครับผม ชิมได้นะครับผม ชิมคำสองคำได้ แต่น้องเกณฑ์เริ่มแล้วนะครับผม เริ่มปากแดงแล้วนะครับผม น้องเกณฑ์เริ่มปากแดงแล้ว เอาปากให้ FC ดูดิ เผ็ดจริง ดูครับ น่าดื่มน้ำนะ
มันรูดออกในปากมากกว่า
โอ้ พี่น้องครับ ดูครับ
หนูๆ เด็กๆ ห้ามกินนะ
ดูครับ
เดี๋ยวขอน้องเกดขอไปเอานมมาแก้เผ็ดก่อนนะ
เออ ไปเอานมมา มา บ่าวนิพนธ์กินเอง อื้อหือ เผ็ดอีหลีพี่น้อง เบิ่ง อื้อหือ เผ็ดจริงเผ็ดจังครับ ขนาดผู้ใหญ่ยังเผ็ดครับ บ่าวนิพนธ์ยังเผ็ดเลยเนี่ย ขนาดใส่นิดเดียวนะครับ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับผม มาม่ารสนี้ครับ อื้อหือ อื้อหือ มาแล้ว ไปเอาน้ำมาเติมให้บ่าวนิพนธ์ด้วยดิไป
เอานมได้ไหม
อื้อหือ
ขอเอานมได้ไหม
ได้ หนูกินนมเลย ไปเอาน้ำสีดำๆ มาเติมให้บ่าวนิพนธ์หน่อยดิไป อื้อหือ เผ็ดมาก เผ็ดแต่ก็อร่อย
เผ็ดอย่างไรก็อร่อยนะครับ มาลองไปกินดู
ขนาดว่าผมนี่ <coughs> กินเผ็ดได้เด้พี่น้อง เผ็ดอีหลี ว้า เบิด เผ็ด
กินน้ำแข็งไปก่อนเลยนะ
มีขนมมั้ย
กินน้ำแข็งไปก่อนนะ
เผ็ดมาก เออ กินขนมแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง
กินน้ำแข็ง แสบท้องมาก
แสบปะ
เล็กๆ อย่าไปกินนะ
อย่า
ผู้โตเลยเถอะ
ครับ
หนูอะเผ็ด หนูอะไม่เผ็ด แต่ว่าหนูไม่ไหว
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ในช่อง YouTube บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยว แล้วก็ใน
ไข่เจียว
เอาละครับ ในช่องน้องกินกับน้องเจนนี่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ